จูน เพ็ญชุลี ภรรยาหนุ่มกะลา เปิดสาเหตุไม่คิดติดต่อคุยสาวมือที่สาม วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ทางด้านจูน เพ็ญชุลี ภรรยาสาวของหนุ่มกะลา มาเปิดใจครั้งแรกกับประเด็นร้อนแรงในตอนนี้ ผ่านรายการโหนกระแสกับทนายความ ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยในบางช่วงบางตอนสาวจูนเปิดเผยว่าตนนั้นไม่เคยคิดที่จะติดต่อผู้หญิงคนนี้ไปเลยตั้งแต่ทราบเรื่อง มีแต่สืบเอง ส่องโซเชียลเอง และเก็บรวบรวมหลักฐานอย่างเงียบๆ โดยเธอเปิดเผยสาเหตุที่ไม่คิดจะคุยกับผู้หญิงคนนี้ เพราะไม่รู้จะคุยอะไร ถ้าโทรไปต้องยังไง ฮัลโหล ขอสามีพี่คืนเถอะ หนูมายุ่งกับสามีพี่หรอ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยไม่คิด ไม่มีประโยชน์ที่จะคุยกับเขา คิดว่าเราจัดการของเราดีกว่า เคลียร์ของเราดีกว่า ว่าจะจัดการเมื่อไร เราจัดการทางสามีเราดีกว่าค่ะ